สวัสดีค่ะ หลากรสชาตินะคะ ก็เจอกับรสอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำซีรีส์เรื่อง พี่ชายวอนหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว ซึ่งนำแสดงโดย เจ้ายิงโป๋ หวินฟ่านไต้ แล้วก็หวูเชียนหญิงนะคะ เรื่องราวสุดฮาของสาวน้อยแสนน่ารักที่เป็นอัจฉริยะอย่างฉือเซี่ย เพื่อตามหาพี่ชายที่หายไปทำให้เธอได้บังเอิญทะลุมายังโลกอีกมิติหนึ่งที่นางไม่คุ้นเคย จนทำให้พบเจอกับเรื่องราวอันแสนอบอุ่น ชวนหัวเราะของโฮฉือ บุรุษหนุ่มและฉือตงที่เป็นศิษย์ของสำนักวี่หัว ตั้งแต่นั้นมาก็ทำให้เกิดเรื่องชวนขำที่สองพี่ชายคอยปกป้องน้องสาว ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันค่ะ ก็พี่ชายวอนหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว ซึ่งนิยายมีอยู่สี่เล่มด้วยกันนะคะ เรื่องย่อจากนิยายฉือเซี่ยถูกระบบเผด็จการนำพามายังโลกอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกแห่งการบำเพ็ญเซียน และทำให้เธอได้เจอกับฉือตง พี่ชายแท้ๆซึ่งได้มายังโลกใบนี้ก่อน ทว่าเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอจึงได้มีภารกิจเพิ่มขึ้น อีกหนึ่งภารกิจหลังจากที่ระบบได้มอบให้ นั่นก็คือการตามหาพี่ชายให้พบ ขณะกำลังตามหาพี่ชายตัวจริง เธอก็ได้เจอกับพี่ชายตัวปลอมอย่างโฮ่ฉือ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง มิหนำซ้ำยังถูกคนที่นี่กล่าวหาว่าเธอเป็นน้องสาวของจอมมารที่แสนจะร้ายกาจ พวกเขาไล่สังหารเธอราวกับมีความแค้นกันมานับสิบชาติ ฉือเซี่ยจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ เมื่อทุกอย่างดูจะไม่เป็นใจเลยสักนิด ดูท่าปัญหาใหญ่จะมาจากพี่ชายวอนหาเรื่องทั้งตัวจริงและตัวปลอมเสียด้วยสิ เรามาเริ่มรีวิวกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้พระเอกของเราชื่อว่าโฮฉือ ได้ยินชื่อแล้วนึกถึงใครเอ่ย ก็ต้องนึกถึงโฮฉือเทพประมุขจากตำนานรักสองสวรรค์อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้โฮฉือของเราเป็นพระเอกนะคะ เป็นผู้ชาย เป็นพี่ชายแสนดี ตัวปลอมของนางเอกฉือเซี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าฉือเซี่ยมีปัญหาอะไรในสำนักวี่หูนะคะ พระเอกของเราก็จะมาคอยช่วยตลอดค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์อาเล็กนะคะ ก็เลยคอยช่วยเหลือได้แล้วก็มีสิทธิ์ปกป้องค่ะ เพราะว่าเป็นพี่ชาย ก็เป็นพี่ชายที่หล่อมากค่ะ เป็นเทพที่หล่อมากแบบว่าอิจฉาน้องสาวนะคะ ที่ได้พี่ชายหน้าตาดีแบบนี้ แถมยังนิสัยดีด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่ชายตัวปลอมก็เถอะ ทางด้านนางเอกของเราฉือเซี่ยบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากค่ะ แบบว่าแก้มนุ่มนิ่มมากๆ ตอนที่เปิดมาตอนต้นเรื่องที่พระเอกของเราจับแก้มนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากเลยค่ะ แบบว่าแก้มนุ่มนิ่มมาก แล้วก็หน้าตาน่ารักมากด้วย ทางด้านพี่ชายตัวจริงอย่างฉือตงก็ไม่ยอมแพ้กันค่ะ คือแบบว่าหน้าตาแบบยียวนกวนมากเลยนะคะ แล้วก็คือรู้สึกว่าเขาจะแสดงเข้าถึงบทบาทมากเลยนะคะ แบบว่าแสดงได้แบบธรรมชาติมากๆ คือเหมือนไม่ได้แสดงเลยค่ะ และยิ่งเวลาที่พี่ชายตัวจริงกับน้องสาวอยู่ด้วยกันนะคะ แบบว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ พี่น้องคู่นี้ และก็ยังมีฉากที่กินอาหารนะคะ แบบว่าฉากนี้คือทำเราหิวเลยค่ะ เมื่อคืนที่ดูจบไปแบบว่าดูช่วงกลางคืนด้วยนะคะ แบบว่าหิวเลย คือเหมือนได้กลิ่นอาหารลอยมาเลยค่ะ แล้วนางเอกกับพี่ชายตัวจริงหรือว่าเจ้ามันฉิวหลิงนะคะ ก็นั่งกินกันอยู่อย่างอร็ดอร่อย โดยที่มีพระเอกของเรานั่งอยู่ตรงกลางค่ะ แต่ว่าหน้าตาพี่แกแบบว่าไม่อยากจะกินเลยนะคะ แล้วยิ่งตอนที่เอาเต้าหู้เหม็นมาวางไว้ตรงกลางค่ะ ตรงหน้าคือพระเอกแบบว่าเอือมระอาแบบไม่อยากกินเลย นางเอกกับพี่ชายตัวจริงก็เลยช่วยกันโปรโมทอาหารแบบว่าสุดๆไปเลย คือช่วยกันโปรโมทแบบว่าทำยังไงให้พระเอกหิวแล้วก็ให้พระเอกยอมกินมันเข้าไปนะคะ ส่วนเรื่องของฉากวิวสถานที่บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็มีฉากหนึ่งค่ะที่แบบว่าเรือนตรงนั้นคือคุ้นตามากๆเลย นั่นก็คือฉากที่พี่ชายอย่างฉือตงนะคะ ไปจับตัวนางเอกค่ะ คือจับมาแบบเล่นๆ แล้วรู้สึกเหมือนจะแกล้งคนในสำนักวีหูนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจับตัวมาแล้วมีศิษย์ตามมาแค่ไม่กี่คน ดังนั้นเขาก็เลยพานางเอกรีบวิ่งไปอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกไปตะโกนค่ะ ตะโกนเรียกลูกศิษย์ในสำนักวีหู ซึ่งตรงบริเวณที่พวกเขาวิ่งผ่านไปนะคะ ตรงนั้นก็คือตรงที่ ซีรีส์เรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงาม จุดที่สืออีเดินถือร่มไปในช่วงเปิดตอนต้นเรื่องค่ะ ก็สถานที่เป็นสถานที่เดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าฉากตรงนี้คือคุ้นตามากๆค่ะ แต่รู้สึกว่ารถจะข้ามเรื่องไปหรือเปล่าอ่ะเรากลับมาค่ะ เรากลับมาสรุปเรื่องนี้กันต่อ เรื่องนี้คือบอกเลยว่า สนุก ตลก โบ๊ะบ๊ะ ขายขำ ดูคลายเครียดกันได้แบบว่าสบายๆเพลินๆ แล้วก็ดูแบบติดหงับเลยนะคะ เพราะว่าพระเอกนางเอกแล้วก็พี่ชายฉือตงเลยบอกว่างานดีมาก ไม่ใช่แค่นี้นะ ลูกศิษย์ในสำนักวีหูแล้วก็ ลูกน้องของจอมมารบอกเลยว่า ดีงามพระรามแปดค่ะ ใครที่อยากดูเพลินๆ ดูแก้เบื่อ ดูแก้เหงา ก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ สิบเต็มสิบค่ะสำหรับความตลกความเพลิน